รอแป๊บหนึ่งนะครับหนูขอดูรอดูหลักฐานก่อน
ทุกคนครับ เรื่องเพลงอ่ะ เหมือน มีการคุยกันไปแล้วหรือเปล่าครับว่าสมมติว่าเขามี story แล้วอ่ะเขามี story กันอยู่ใช่ไหมแล้วคือวันนี้วันสุดท้ายแล้วของเพนรอบเนี้ยเขาซื้อไม่ทันเนี่ย
อืม
รอบหน้าเขาซื้อไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ก็ต้องไปตามนั้นนะคะ
หนูจะแจ้งว่าไม่ได้แล้ว
มันมีเวลาคือยังไงอ่ะคืออ๋อคือเขาจะซื้อตอนอ่ะใครดีกว่าอ่ะพูดง่ายๆเลย
คือตอนเนี้ยเคียวสวยมี story อยู่แล้ววันนี้อะคือวันสุดท้ายของรอบนี้ครับเขาถามว่าซื้อย้อนหลังได้ไหมไม่ได้ใช่เพราะว่าเหมือนคุยกันไว้อะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ไม่ได้ครับซื้อย้อนหลังไม่ได้ เนี่ยแหละครับการมี story ใช่ว่ามีแต่ได้มีแต่เสียเสียนะ นี่เขาก็แอบเขาแอบ อาตีโอเคพี่ตี พี่ตีอยู่ อืมพี่ตีซะด้วย
ว่าไงอาตีอืม ไม่มีละ อะไรนะ
อยู่กันอยู่กัน
อ๋อโอเคได้ได้
คือถามลองยับยับถามนี้บอกว่าอยู่กันตลอดเลยเหรอ
อันนี้อยู่กันมาตลอดเลยเหรออาตี อ๋อมีทิ้งไว้อยู่ โอเคโอเค อ๋อเหรอว่าไง อ่าเดี๋ยว ได้นะได้นะ
สงสัยแล้วบ้างนะ
เอาให้มันครบกฎไปเลยจะได้แบบโล่งๆเออเออจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง โอเค
ว่าไงบ้างพี่จะออกแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าเออใช่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะอยู่ให้ครบ45 นาทีเลยแล้วเดี๋ยวค่อยออกจะได้ไม่มีปัญหา
คือเขาอยู่กันโดยมาตลอดหลายคนเลยใช่ไหมแต่ว่าเขา
ใช่ เขาบอกว่าอยู่แค่บางคนมาโดยตลอด
แอบ
อืม
แต่อันนี้เราก็ไม่สามารถคือ เออเป็นที่ยืนยันแล้วนะคะว่าเขาอยู่มาตลอดแหละแต่เขาก็แบบเหม่อ
เดทกดวอลไม่ติดอ่ะพี่เดทกดวอลไม่ติด
ใช่เหรอ ฮัลโหล
อุ้ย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 ใช่ใช่เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
ฮัลโหลฮัลโหล ติดไหม
โอเคติดละ
เห็นเหมือนกัน
อ่ะ
ติดละติดละ
โอเคทุกคนในวอลนะคะคือมีการยืนยันมาแล้วว่าเขาอยู่นะแต่ว่าคือเขา
เออดีนะสองคนนะเนาะพี่เนาะ เออ
แอบนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะ ทยอยแจ้งมา ว่าเขาจะอยู่ให้ครบ45นาที
น่ารักเลย
เขาเข้าใจกฎใช่ไหมพี่ว่าตอนเนี้ยคือเขาก็ควรที่จะแจ้งแล้วเนี่ย
ถ้าแจ้ง ขอ ขอชื่อแล้วก็เวลาชัดเจนด้วยก็ดีนะครับ ถึงจะแจ้งมาใน message ก็เถอะ
บอกเขาว่าขอชื่อกับเวลาให้ชัดเจนแค่นั้น
อาตี อาตีอาตี
เดลูกมา
เพิ่งมาหรือเปล่าอันนี้ทางสภาเองไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะคนที่จะตรวจสอบได้คนที่จะแจ้งคือผู้เล่นกับผู้เล่นที่เขาจะแจ้งกัน
อายุมาแล้วนะ
เนาะอันนี้หนูอธิบายไปแล้ว ส่วนในเรื่อง IC ของสภาสภามีหน้าที่ตรวจสอบ IC ค่ะคือเรา ให้เขามีการติดต่อมาและเขามีการติดต่อมาเท่านั้นเอง
อ้าว
อืม
เดี๋ยวก็ตุยอีกอะ
อ้าว
เลือดเหลือครึ่งหนึ่งอีกแล้วอ่ะโคตรไวเลย
เดทอยากกลับไปปัญญาอ่อน
เออรถบ้าอะไรกันมาเนี่ย
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะหนึ่งไข่ก่อนเดี๋ยวมานะ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวมาหนึ่งไข่ก่อน
ไหนอะ อายุอยู่ไหนวะ เอาข้าวให้ลูกก่อน ไหนวะ ลูกหนูอ่ะ อุ้ย มองไม่เห็นลูกตัวเอง
อ๋อเออว่ะไอบี้ก็อยู่
โอ้ยมาเหนื่อยจังเลยมาเหนื่อยจังเลย
รถกันไกลไปซ่อมปะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยมีอะไรวะ
อ่าใจเย็นครับใจเย็น
ทำอะไรมาคะ
เหนื่อยจังเลยวันนี้แบบ น่าตามดูคนทั่วเมืองเลยโอ้ยแบบตามหาคนโอ้ยเมื่อยเมื่อย โอ้
ตามใครครับ
ย โอ้ยอยากไปเปลี่ยนสูทแต่ว่าไปเปลี่ยนใส่สูทแต่ว่าไม่มีแรงค่ะโอ้
เฮ้ยยังไม่น่าหลุดเลย
อ่า
โอ้ยเมื่อยจังเลยอะไม่มีแรงเลยใช่ไม่มีแรงเดินเลย
ไม่มีแรงเดินเล ยไม่มีแรงเดิน
โอ้
เลยอ่ะ
ย ก็พี่เขาทรงงานก็ถ้าทรงงานกันทั้งคู่มันก็ต้องอย่างนั้นนะคะเวลานอกเวลางานเราก็คุยกันคนละเสียงอยู่ดีเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเหนื่อยหิวฟ้า
เออ มาสรุปอยู่ไหนเนี่ย หืม
เอ้ยพูดไม่ได้มีสัญญาอยู่
อะไรนะ
ยังไม่ได้ไปไหน อ่า
โอเคยังไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ใช่ ยังไปไม่ได้อ่า
อืม ยังไม่ได้ไปไหนแหละ
ใช่ ดึกๆไม่คิดถึงอะไรทีเฮ้อ
มือ หนูมือก่อนได้ไหม มือแป๊บมือแป๊บ
อ่ะ มาแป๊บ อ๋อลูก
ชาเย็นเย็นชา
ใช่
ว่า
เดี๋ยวลูกหาว่าไม่รักอ่ะพี่ทำไงอ่ะ
ว่ายังไงครับ
<laughs> เดี๋ยวลูกหาว่าหนูไม่รักอีกไม่ได้ หนูต้องแบบนะ เพราะปกติหนูก็อ้อนลูกอยู่แล้วไง ไม่ให้หนูอ้อนลูกให้หนูไปอ้อนใครเอ้า อุ๊ยเหลืออีก20เหรียญก็จะเบิกออกมาได้แล้วของขวัญจากทางนู้น นู้นนู้น <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมันน้อยใจ เดี๋ยวมันน้อยใจ <chuckles> แม่บ้านแสนลำบากนิดนึงเนาะ <chuckles> นิดนึง แต่ว่าลูกก็งอนงอนง่ายก็หายเร็วอยู่เหมือนกันนิสัยเดียวกัน ไม่เหมือนตรงไหนอะ <chuckles> สนใจอ้อนลุงไหมไม่ได้ส่งงานกันทั้งคู่อะพี่ <chuckles> เมื่อกี้เราต้องเปลี่ยนโมโนโทนกันทั้งคู่อ่ะเออคุณสภาครับนี่ <chuckles> หรือว่าค่ะพี่ <chuckles> เห็นหน้าลูกแล้วชื่นใจยังเออหายพี่มันหายเหนื่อยจริงๆนะเว้ยถึงมันจะเป็นแค่ในบทละครแต่แม่งรู้สึกแบบเออหายเหนื่อยจังเลยรู้สึกแบบโอ้เหนื่อยจากที่เหนื่อยๆก็หาย งอนเองง้อเองเหมือนกันอะ <chuckles> เออดีขึ้นดีขึ้นรู้สึกแบบเออโล่ง โอ้ยคิดถึงจอรอมากเลยพี่ถ้ามีจอรอคอยแบบ
เดี๋ยวหยิบให้
ม้าเหนื่อยเหรออะไรอย่างเงี้ยม้าเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้หาย
เอาเรียบร้อยตุย
โอ้
ญาตไปก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะคะวันนี้ที่เหนื่อยนะคะขอบคุณนะคะ เฮ้ยแกล้งอะไรกันเสียงดัง อย่ากรีด ตัดฉากมาที่ออนอยู่ <chuckles> เอานิดนึงเนาะ นิดนึงเนาะมันเหนื่อยมันไม่ได้เหนื่อยหรอกพี่มันเพลียสมองพี่หนูนั่ง stream ไปแล้วตอนที่หนูหาหนูก็นั่งคิดไปว่าหนูว่ามันจะต้องมีอย่างนี้เกิดขึ้นแน่เลยแล้วหนูก็คิดว่าหนูควรทำยังไงให้แบบว่ามันเป็นกลาง
อ่ะมาคุยด้วยกัน พี่เดช
อืมอ่ะคุยเลยอายุมา
คือว่าถ้า45นาทีไม่เจอกันอะสามารถไป
ไปได้เลย
ไปได้ใช่
ยาวเลยไปได้ยาวเลย